เจ้าหน้าที่ยังคงเพิ่มกำลังรักษาความปลอดภัยบริเวณเรือนจำกลางจังหวัดปัตตานีนะคะเพื่อป้องกันการก่อเหตุวุ่นวายค่ะเนื่องจากว่ายังมีผู้ต้องขังที่อยู่ในการควบคุมอีกกว่า 1,000 คนค่ะขณะเดียวกันนะคะก็มีญาติของผู้ต้องหาได้มาติดตามข่าวสารค่ะเนื่องจากว่ายังไม่มั่นใจเรื่องของสวัสดิภาพของความปลอดภัยหลังจากที่มีเหตุจราจรเกิดขึ้นเมื่อ2 คืนที่ผ่านมาค่ะ ญาติของผู้ต้องขังหลายคนนะคะได้มาติดตามข่าวสารบริเวณด้านหน้าเรือนจำกลางปัตตานีค่ะหลังจากที่เกิดเหตุจราจลเมื่อ2 วันก่อนทำให้มีผู้ต้องขังเสียชีวิต2 คนและมีผู้บาดเจ็บอีก7 คนนะคะ ในวันนี้ทางเจ้าหน้าที่นำรายชื่อผู้ต้องขังจำนวน 333 คนที่ถูกย้ายไปฝากขังสถานที่ใกล้เคียงโดยเฉพาะในจังหวัดสงขลามาติดประกาศไว้ให้ญาติรับทราบเพื่อให้ญาติคลายความกังวลและมั่นใจในสวัสดิภาพของความปลอดภัยของผู้ต้องขังมากขึ้น ส่วนญาติที่ต้องการไปเยี่ยมผู้ต้องขังนะคะซึ่งถูกคุมขังที่จังหวัดสงขลาทางเจ้าหน้าที่ได้ให้มาลงชื่อโดยจะจัดเตรียมรถรับส่งโดยจะเดินทางในวันที่ 21 กรกฎาคมนี้ซึ่งช่วยคลายความกังวลให้แก่ญาติผู้ต้องขังเป็นอย่างมาก ขณะที่บรรยากาศทั้งภายในและภายนอกบริเวณเรือนจำกลางปัตตานีทางเจ้าหน้าที่เพิ่มกำลังดูแลและรักษาความปลอดภัยนะคะเพื่อป้องกันการก่อเหตุวุ่นวายเนื่องจากว่ายังมีผู้ต้องขังอยู่ภายในเรือนจำอีกกว่าประมาณ 1,000 คนค่ะ